ดีครับผม วันนี้มาอยู่กับคุณพี่
มงคลครับ
คุณพี่มงคลนะครับ เป็นของเจ้าของแบรนด์ในเครื่องตัดยี่ห้ออิหยังนะครับพี่
MCP ครับ
MCP นะครับ ของเฮานี่จุดเด่นของเฮานี่ใส่เหล็กหนาเนาะพี่เนาะ
ครับ โอ้ ถือว่าตั้งใจเฮ็ดครับ เพราะว่าเครื่องมือพวกนี้ต้องแข็งแรงนะครับ ต้องทน ต้องแข็งแรง ต้องคุ้มค่า
ครับ
สิ่งที่เฮาจัดไปก็คืออุปกรณ์ต่างๆ ก็คือส่วนใหญ่ก็สิเป็นอุปกรณ์จากรถยนต์นะครับ เฮาเอามาประยุกต์ใส่
ครับ
ในเครื่องมือเฮานะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงทนทาน
ครับ
คุ้มค่าครับ
พี่มงคล ไอ้โซ่เนี่ยเฮาใส่โซ่เบอร์หยังครับ
เอาโซ่นี่ครับก็สิมีเบอร์ 80
เบอร์ 80 เนาะครับพี่มงคลครับ โอ้
ใส่เบอร์ 80 ครับ
ใหญ่ๆ จังซี่เนาะครับ
ครับ
เหนียวๆ จังซี่เลย
โอ้ สุดยอดครับ บ่ต้องห่วง
ครับผม ลูกรอกตัวตุ๊กตานี่ก็ดูแลง่าย อาจจะระบีได้เนาะพี่เนาะ
ได้ครับ ได้ครับ
โอ้ แข็งแรง แข็งแรง
ดูแลง่าย ครับ เซอร์วิสง่าย
เซอร์วิสง่าย จังซี่เหล็กเฮาก็
โอ้ เห็นแต่รอยเชื่อมก็อยากซื้อแล้วครับ
โอ้ เหนียว เหนียว
รอยเชื่อมต่างๆ แต่ละจุดเฮานี่ เฮาเน้นคุณภาพนะครับ
ครับ
บ่เฮ็ดมักง่ายคือยัง
ครับ
คนอื่นเพิ่นนะครับ
แต่ว่าผู้อื่นเฮา
ตั้งใจเฮ็ด
ครับผม เฮาก็เฮ็ดอย่างดีนะครับพี่มงคล เดี๋ยวก็สิมีตัวนี้ใส่กับของรถไถรุ่นไหนได้บ้างครับพี่
เริ่มตั้งแต่ 36 แรงขึ้นครับ
โอ้ 36 แรงก็ใส่ได้
36 แรงขึ้นไป 100 กว่าแรงขึ้นได้เลยครับ
ราคาเหรอพี่ ตัว 36 เนี่ย
ตัวราคานี่ก็
ประมาณ
ประมาณ 200,000 กว่าบาทครับ
200,000 กว่าบาทเนาะ ครับผม มีหยังก็คุยกันได้
เริ่มต้นที่ 200,000 กว่าบาท คุยกันได้ครับ
คุยกันได้เนาะ นี่เขาใส่สายพานนะครับ สายพานกับเส้นใหญ่ ครับ เขาเรียกสายพานหยังครับพี่
เขาเรียกสายพานแฝดครับ
แฝดเนาะ
ร่องแฝด
ร่องแฝดตัวนี้สามารถที่จะดึงกำลังได้ดีเนาะพี่เนาะ
ครับ ดึงกำลังได้ดี
ต่อกับโนเล่ตัวนี้เลย 36 แรง เขาไปเฮ็ดแล้วตัดดี
สุดยอดครับ
แล้วก็ตัดได้ สามารถที่จะ
ก็ถือว่ามื้อหนึ่งบางคนเพิ่นก็ได้เป็น 100 ตันนะครับ
เป็น 100 ตันนะครับ ว่าประหยัดเนาะ
100 ตัน
แต่ว่าเขาต้องใส่เครื่องสางใบก่อนบ่พี่
เอาก็ช่วงนี้ก็สางใบก็ได้ครับ แต่ว่าของเฮานี่บ่สางก็ตัดได้
บ่สางก็ตัดได้นะครับ ตัวนี้
บ่สางก็ตัดได้
ตรงนี้
เพราะว่าตอนนี้ใบเขาก็ยังขายได้คือเก่า
อ๋อ เฮาตัดปุ๊บ เสร็จแล้วเฮาก็เอาลำมาซอยใบอีกเทื่อนึง เห็นบ่ครับ
ลำนี่ก็คือเฮาสิมาตัดปลาย ผู้ลางคนซุมื้อนี้เพิ่นก็บ่ตัดเลยครับ หอบขึ้นเลย
หอบขึ้นไปเลย
ครับ
อ๋อ
ใบก็สามารถเป็นเชื้อเพลิงพลังงานเพิ่นได้นะครับ โรงงานเพิ่นก็บ่ตีก็มีนะครับ
เพิ่นก็บางเทื่อเพิ่นก็แยกของเพิ่นเอง
แม่นครับ
โอ้ ครับ
เครื่องเฮานี่บ่หาแต่สางใบก็ตัดได้ครับ
โอ้ ไอ้ตัวนี้ตัวหยังครับพี่ นี่มาใหม่ๆ นี่
ตัวนี้กำลังสร้างขึ้นนี่ก็คือเป็นตัวปั่น ตัวพรวนดินครับ
พรวนดินนะครับโอ้
พรวนดิน
เป็น
ตัดตอ
ตัดตอ คือลงไปขุดตอเลยครับ หรือไงครับ
ตัดตออ้อยนะครับ ตัดแต่งตออ้อย
อ๋อ ตัดแต่งตออ้อย
ตัวใหญ่ๆ น่ะคือเป็นตัวคลุกใบอ้อยครับ
ตัวคลุกใบอ้อย โอ้ ตัวนี้ใช้กับตัวไหนครับ ตัวนี้ไหม
ตัวนี้ก็ใช้กับรถทั่วไปครับ รถตั้งแต่เริ่ม
36
47 แรง 36 แรง
ได้หมดคือกัน
ตัดใบ
ข้างล่างสิเป็นใบมีดนะครับ หรือไง หรือสิเป็นโรตารี่
โรตารี่ เป็นใบมีด
เป็นใบมีดนะครับ ครับ ตัวนี้แพงบ่พี่ ตัวนี้
ก็บ่หลายครับ ประมาณ 6-7 หมื่น
6-7 หมื่นนะครับ
ครับ
แต่ตัวนี้คลุกนี่ โอ้ เป็น โอ้ งามเนาะ
ตัวนี้ 200,000 กว่าบาทครับ
200,000 กว่าบาทเนาะ คือใส่กับรุ่นไหนได้บ้างครับพี่
ตั้งแต่ 100 ขึ้นไปครับ
100 ขึ้นไปเลยนะครับ
แรงขึ้น
โรตารี่เนาะ
ครับ
ก็คือตรงกลางนี่สิเป็นอ้อยเนาะ
เลปเปอร์พร้อม
อ๋อ มีเลปเปอร์ใส่ปุ๋ย คือประมาณให้มันยังบ่โป่งเท่าใดเนาะพี่เนาะ
ครับ
อ๋อ นี่ก็ใส่จังซี่เลยนะครับ เฮาอยู่ตรงที่อำเภอหยังครับตรงนี้พี่
อำเภอชื่นชมครับ
อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคามนะครับ พี่มงคลกับเจฝนนะ
เจฝน
เจฝน
เสี่ยก๊อฟ เสี่ยก๊อฟ
เสี่ยก๊อฟนะครับ
มงคลนี่เป็นช่างครับ
ช่าง ครับ พี่มงคลเป็นช่างครับ เสี่ยก๊อฟกับเจ
เสี่ยก๊อฟเป็นผู้บริหารเสี่ยฝน
ครับ ครับ กับเจฝนเนาะครับ
ติดต่อเพิ่นได้ครับ
ครับ ตามเบอร์โทรนะครับ มีหยังก็โทรหากันนะครับผม ขอบคุณครับ
เบอร์โทรให้